สวัสดีจ้า มื้อนี้ครับ มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีจ้า เด็กน้อยนักเรียนมาถวายกฐินจ้า มาถวาย บ่แม่นกฐินนะจ้า มาถวายต้นเทียน ของโรงเรียนวัดสว่างอารมณ์ โรงเรียนบ้านม่วงคอนสายนะจ้า มาถวายวัดหลวงพ่อ มื้อนี้ยายโฮมก็มาซอยอีกแล้วค่ะ ถ่ายหลายแล้ว อันนี้คุณครูเพิ่นว่าจ้า มื้อนี้เป็นพิธีเด็กน้อยมาทำบุญนะจ้า อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะจ้าเนาะ เด็กน้อยมาเข้าวัดจ้า คุณครูเพิ่นก็พามาเข้าวัดจ้า บ่แม่นแต่เด็กน้อย ผู้เฒ่าก็มาคือกันจ้า <laughs> สิว่าแต่เด็กน้อย
ตั้งใจรักษาศีลเนาะ นี่ก็ไปขอให้ตั้งใจครับ
มาถวายต้นเทียนนะจ้าเด้อ เป็นยังมาบ้านออกพรรษาเด้อจ้า
พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ
สมาทานศีล เราชาวพุทธ เรียกว่าชาวพุทธ พวกเธอเราโตขึ้น จะได้เป็นนักศึกษาโรงเรียนสูงขึ้น ไปเจอเพื่อนหลายระดับ โอ้ ศาสนาพุทธเจ้าสอนจั่งใด เฮ็ดจั่งใด มันถูกแล้วเว้ย ยังแน่เนาะ ไหว้พระที่เลิกจั่งใดแน่
อันนี้พ่อผู้ใหญ่บ้านนะจ้า นี่พ่อผู้ใหญ่บ้านนำทีมจ้า
มีการ
พ่อผู้ใหญ่บ้านมาเป็นประธาน
ต่างจากสัตว์ก็คือมีคนมีศีล เรียกว่า อยากมีอานิสงส์ แต่ว่าก่อนสิเฮ็ดหยังนั้น เรียกว่าก่อนเฮาสิถวาย
กำลังทำพิธี
เป็นคนบริบูรณ์เด้ พวกเธอสิเป็นคน
ให้เบิ่งบรรยากาศนะจ้า เด็กรุ่นใหม่เข้าวัดฟังธรรมนะคะ
ถวายทาน คือสุดเด็ดเจียจาก
เด็กรุ่นใหม่เข้าวัดฟังธรรม อันนี้ก็เด็กรุ่นใหม่เข้าวัดฟังธรรม <laughs> อันนี้เด็กรุ่นใหม่พอจ้า <laughs> คุณแม่ใหม่นะจ้า
เอา แม่ใหม่ ได้ ไปเข้ามา
อันนี้รุ่นใหม่ขอฟังธรรม <laughs> บาดนี้เฮาก็สิมาเบิ่งว่าเด็กน้อยทำพิธีแล้ว ทางวัดเฮ็ดหยังเลี้ยงต้อนรับเด็กน้อยเด้อจ้า เบิ่งไปค่ะ อันนี้ก็เป็นขนมจีนจ้า ขนมจีน อันนี้แกงเขียวหวาน ต้อนรับเด็กน้อยแล้วจ้า อันนี้เป็นข้าวเจ้า และบุฟเฟ่ต์ต้อนรับเด็กน้อย อันนี้น้ำยาขนมจีนนะคะ ทางวัดเฮ็ดต้อนรับแล้วจ้า ทางวัดเฮ็ดต้อนรับเด็กน้อยจ้า บ่แม่นเด็กน้อยล่ะก็ทุกคนล่ะจ้า ผู้ใดมากินได้จ้า นี่จ้า น้องก็มาซอยเพิ่นแต่เช้าล่ะจ้า นะครับ ช่วงนี้เป็นสายบุญนะจ้า เดี๋ยวช่วงนี้สายบุญนะคะ จ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้า เดี๋ยวผมไปถ่ายรูปให้เพิ่นกันค่ะเด้อ ขอบคุณมากๆ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้า บ๊ายบายค่ะ